นิววงศกรโพสต์คลิปน่ารัก ถึงนาวทิสานาฎออสเตรเลียก็แค่ปากซอย หลังจากนาวทิสานาฎนั้นได้หยุดงานบันเทิงเพื่อไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย โดยแฟนหนุ่มนิววงศกรนั้นได้เดินทางไปส่ง แต่ล่าสุดนั้น นิววงศกรก็ทนคิดถึงไม่ไหว ได้ทำคลิปน่ารักในท่าลูบหัวของนาวทิสานาฎพร้อมจองตั๋วบินลัดฟ้าไปออสเตรเลีย และได้ติดแฮชแท็กว่าออสเตรเลียก็แค่ปากซอย หลังจากที่นิวได้โพสต์ออกไปนั้นทำเอาบรรดาแฟนคลับ ต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ในความน่ารักของนิวและนาว และแอบลุ้น นาวเรียนจบเมื่อไหร่คงมีข่าวดีแน่นอน